สวัสดีครับ วันนี้ช่องนำมาไนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเหรียญรุ่นรวยสมปรารถนานะครับ เป็นเสมานะครับ ทีมงานรวยพันล้านนะครับ ก็จะออกเป็นรุ่นที่2ของเขานะฮะเหรียญรวยพันล้าน ออกมามีกระแสดีมากๆ แล้วก็ราคาก็สูงมากๆด้วยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นรวยสมปรารถนาจะคล้ายๆนะฮะคล้ายๆ เลื่อนยศ เหรียญเลื่อนยศหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ก็ ที่ มีราคาแต่ว่าด้านหลังเนี่ยด้านหลังรวยสมปรารถนาจะไม่ใช่เป็นพัดยศนะฮะแต่เป็นโรงงานเดียวกันนะครับ โรงงานเดียวกับรวย เลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวยนะครับ เป็นโรงงานเดียวกันเลยนะฮะ ดูงานนะเดี๋ยวผมให้ดูงานเขา เดี๋ยวผมแกะมาเลยนะฮะอันนี้ผมก็ไป F มานะฮะทั้งหมด3เหรียญ ในราคาอย่างที่บอกไปนะครับ ผมประมาณ 5,000 บาท3เหรียญนี่ 5,000 3เหรียญ 5,000 นะฮะก็ถือว่าโอ้โหราคาใช้ได้เลย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าทำไมถึง 5,000 บาท ของผมนี่จะเน้นแบบ เลขสวยนะฮะเลขสวย อันนี้ ลงยานี่ลงยาร้อนด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่ลงยาร้อน เดี๋ยว ลงยาเดียวกับอันนี้เลยนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ของพ่อรวยนะครับ นี่คุยพื้นนะฮะอันนี้ลงยาร้อน จะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผม ให้ดูนะฮะดูงานเขานะครับ สวยจริงๆนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง ลงยาร้อนอย่างสวยอ่ะ ลงยาร้อนอย่างสวยนะครับ สวยนะครับ ด้านหลัง ก็จะมีไก่แบบนี้เป็นไก่แจ้นะครับ ต่อโค้ด ตัวนี้ชินะฮะต่อโค้ดชินะครับ ตัวเลขอยู่ซ้ายมือนะครับรวยสมปรารถนา เห็นเขาบอกว่าโรงงานเดียวกันกับ เลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวยนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยงานที่แบบว่า งานพรีเมียมอย่างเงี้ยออกมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นค่อนข้างยากมากๆนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์นี่ออกมากันแบบโอ้โห จะบอกว่าออกมาแบบเยอะมากก็ได้นะฮะ ก็เลือกเล่นเอานะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมเลือกเล่นเอานะฮะ เลือกสะสมเลือกเล่นนะฮะเลือกเล่นทีมงานนะฮะแล้วก็เหรียญสวยๆ อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูของผมนี่คือแบบ ได้เลขสวยอะครับ ได้เลขสวย ราคาถึงโดดจริงๆอะผมกล้าซื้อนะถ้าเลขสวยๆแบบนี้ ผมกล้าซื้อ กล้าเช่านะฮะ เพื่อลมแรงลมแรง อ่ะ เดี๋ยวผมขอ มันอันนี้เป็นเนื้อทอง ฝาบาทเป็นเนื้อทองทิพย์นะฮะ อันนี้เห็นไหมลงยาแบบอันนี้ลงยาร้อนจะสวยมาก โอ้โหอย่างกับทองคำเลยนะฮะ งานดีมากๆนี่อันนี้หน้าตานะครับหลวงพ่อสวยจริงๆนะครับสวยจริง รายละเอียดค่อนข้างดี รายละเอียดค่อนข้างดี นี่นิ้ว ใช้ได้เลย สุดยอดอะ บอกเลยว่าสุดยอดมากๆมาดูตัวเลขนะครับเหรียญก็ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ส่วนตัวผมว่าพอดีนะครับ เป็นยาร้อนที่พอดีนะฮะ ตัวเลขนะฮะที่ผมนี่ ประมูลมา168นะครับเลข168โอ้โหเลขเจ้าสัวชัดๆนะฮะแล้วก็ อยู่ในลงยาสีฟ้านะฮะ ลงยาประจำวันเกิดหลวงพ่อมีด้านบนนี้เขียน คล้ายๆอะไรอะตาลปัตรแล้วก็เขียน99นี้นะครับบนนี้อีกหนึ่งอัน ยันคมชัดทุกอย่างสวยงามนะฮะทุกอย่างสวยงามมากๆเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันที่ ถามว่าต้องเก็บไหมก็แล้วแต่คน จะชอบดีกว่านะฮะเพราะว่าวัตถุมงคลของพ่อพัฒน์มีเยอะนะฮะมีเยอะก็เลือกเล่นเอา เลือกเล่นเอานะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าราคาไปแน่ๆนะครับ เพราะว่าเป็นทีมงานรวยพันล้านเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ทำพระได้มาตรฐานสวยงามนะฮะ อีกหนึ่งเหรียญ นะครับอีกหนึ่งเหรียญก็เป็นทองแดงนะครับ ผมจะได้ทองแดงแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเลขอ่ะค่อนข้างจะสวยอันนี้ลงยาแดงนะฮะ อันนี้ลงยาแดงโอ้โห จี๊ดๆเลยนะฮะ ยาร้อนสวยมากนะครับยาร้อนสวยจริงๆ สวยหน้าตาก็สมบูรณ์จมูกโด่งๆนะครับ ทองแดงแรงฤทธิ์นะฮะนี่แดงแรงฤทธิ์ แดงแรงฤทธิ์ใช้ได้นะครับดูตัวเลขที่ผมได้นะครับ168นะครับ คือแบบฟลุกอะลุ้นมานะครับลุ้นแบบฟุกๆมานะครับนี่168สรุป168นี้อยู่กับผม2เหรียญแล้วนะฮะ อยู่กับผม2เหรียญแล้วก็ ถือว่าสุดๆอะนะ ถือว่าสุดๆอ่ะ นี่แค่168 2เหรียญนี่ใครได้ดูคลิปนี้ก็ ใครอยากจะเช่าก็ต้องรีบหากันนะครับผมมี3เหรียญผมไม่ได้แบ่งนะครับก็เก็บตามกำลังศรัทธาแล้วกันช่วงนี้พระออกเยอะนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยช่วงนี้โควิดนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องน้องมาลัยผมด้วยนะครับก็จะมีคลิปใหม่ๆมารีวิวให้ดูนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ